ปล่อยปลาวันพระด้วยกันนะครับ อยู่ที่มมลตอนนี้เขากำลังเตรียม ลอยกระทงกันนะครับก็มาปล่อยปลากัน อ่ะ เอาเลยครับ ยาวปล่อยเลย
ทั้งเต่าทั้งกบ
อ่า อู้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  อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันว่ายฟรีสไตล์เลยเนี่ย อืม เสร็จแล้วมันแบบ
เต่าเห็นเต่าไหม
โอ้มีเต่าหนึ่งตัวด้วยโอ้
เต่า
อ้าวคราวนี้อาหารเลย วันนี้มาปล่อยเร็วอะมา มาเร็วเสร็จเร็วมาก โอ้เต่ายังงงอยู่เลย ไหนกบไปไหนแล้วนี่กบนี่กบอ้วนเลย นี่ วันนี้ไม่มีอาหารเม็ดนะเรามีแต่ผัก ลุงยาวรีบมา <laughs> รวดเร็วมาก มีกล่องนะลุงยาว ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ ช่วงนี้มืดไวนะเพราะว่าอากาศหน้าหนาวดูบรรยากาศ
เจ้าเต่าไม่ไปเหรอ
เรียบร้อย เจ้าเต่า มันไม่มีท่าให้มันขึ้นเลยเนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ย
เอามานี่เลยครับนี่ นี่ทางขึ้น นี่ขึ้นอยู่ข้างนี้
เออเอาไปไว้นี่
เออ
มีท่าให้มันขึ้นเออ
มีทางช่วงนี้ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เอออยู่นี่นะเออเอา เอาเจอกันใหม่พระหน้านะครับ เจอเดี๋ยวดูเต่า เต่า